สวัสดีครับทุกๆคนเลยนะครับ ผม จะให้ทุกคนดู Minecraft The Anchor นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากไปดูกันเลยครับ ไงเพื่อนทำอะไรหรอใช่ฉันไม่ทำอะไรหรอกช่างเถอะ สวัสดีก็ไม่รู้ดิก็ลองทำ เดินไปดีกว่า หนาวก็หนาวเว้ย นี่เอาไป เอ้ยยาฮู ยา ดีมากล่ะ นายทำได้เจ๋งเนี่ย ฉันปั้นไปไอตัวรูป ตุ๊กตาหิมะนี่เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย เอาไปเลย ฮ่าฮ่าเอ้ย เจอไอ้หมู่บ้านเอลซีวะ นี่มันแกตายเหรอ ไอ้ เอาระเบิดไปกินซะจะโง่ฮ่าฮ่าฮ่า ไปถอยไป นี่ โอ้ไม่ดีเลย กันจะต้องทำได้นี่นะ เอ้ยอย่า อย่า เหนื่อยชะมัด เถอะ อย่า อย่า เหนื่อยมากเลย เถอะ ได้ เก็บ นี่เอาหิมะไปกินซะ นี่นะ ฮ่าฮ่าฮ่าเอ้ย ไม่ อะไรวะเนี่ย นี่ ฮ่าฮ่า เอ้ยนี่นะ แสบตาไปซะ จะโง่เอ้ย นี่นะนี่นะนี่นะเด้อ เรียบร้อย ลาก่อย ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้สุดยอดจังเลยนะไอ้มนุษย์หิมะ อ่าฮะ ฮ่าฮ่า เจ้าเจ้า เดือกันรังรักละกัน นั่นสิ เอ้ยว่าไง ว่าไงล่ะ สวัสดี ฉันทำมากับข้าวอยู่นะมั่งมากวนดิเอ้ยมานี่ก็ลองเนี่ยหน้าเอือ เดี๋ยว สวัสดีเลยเอาล่ะทุกคนต้องฝึกดาบ lightsaber นี่ทุกคน ตามมาละนี่คือคน เอาเลยซอมบี้ ครับ โจ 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 ดีมาก ต่อไป คือการซอมบี้เอื้อ ดีมาก คือซอมบี้ อ่า อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว กี่เนี่ย มาก่อนฉันเวลานั่นเลยนี่เนี่ย เออ นี่นะ นี่นะนี่นะนี่ เออ ดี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  เออ ทำน้อย ไอ้อะ ช่างแม่ง เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ทุกคน นี่เอาไปซะ เดี๋ยวเอาไปกินเด็ก เอ้ย เอ้ยอย่ามาทำกันเลยไอ้เงาหนึ่งนะเอ้ย พวกเรา เฮ้ย เฮ้ย วางมากินที่อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย ลงไปด่าพวกควายเลยนะ นี่ไอ้บางนี่มันกินนะนี่นะนี่กันไปละ นี่พวกเราต้องออกกำลังกายก่อนที่มันจะช้าเกินไป จ้า เฮ้ยจ้า อียะ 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 ต้องฝึกกันเลยยอย่า อย่า ไม่ดีเลยนะยูเปอร์เอ้ยเดี๋ยว ยา เออ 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 เอ้ย เออ ฉันทำไม่ได้เว้ยไม่ได้จริงเลยเอ้ย เอ้ย เอ้ย งำงำงำ ไม่ดีเลยเรา กินหิมะอะไรเนี่ยเอ้ย แอะ ขาหักเลย ฮิตันเมเร่อเมริเตอร์ คลิกแม่ง เออ นั่นก็ดีนะ ไอ้ ยะ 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 ตกแล้ว นี่ เอนเดอร์แมนยังเยอะดิ กูยุมฉันยกไม่ไหวทำไงดีนะ โอเค นี่ นี่นี่ นี่นี่ นี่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 เอาลูกโป่งไปใส่ จะฮือได้แล้วเว้ย จะฮือ เดี๋ยวอะไรเนี่ยเอ้ย ไม่ดีเลยนะ โถ เอ้ยการอีกแล้วล่ะก็นี่เนี่ยเอาไป โดนแม่งอะ ไม่ดีเหมือนกันเอาไปกิน เจื้อ โอเค ยะ โอเค นี่ครับ โอเคอ่ะผมโอ้โหยกไม่ไหวเลยนี่นะไม่เอาหรอกไอ้กูเผา เสร็จแล้ว กูก็ยกได้ ไม่ดีละเอาไป คิปเปอร์ กันจะไม่ไหวเลยกันจะระเบิดนี่นะ เอีย เอีย นี่ เอ้ยทำไม่ดีแล้วนะจะไปกันเลยตัน ครับผมทำไม่เป็นอ่ะ เจ๊จัง โอ้ไม่ดีเลย ต่อไป จะลำ ครับยัง โอเค โอ้ชิคแพ็คนี่โอ้เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้บวก F F เดี๋ยวจังนะเอาไป เอาแล้วก็เอาไปใช่ ครับ แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวกัน ขอลาไปก่อนเดี๋ยวแป๊บ กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับผมกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า นะครับผมโอเค